ครับวันนี้เรามาพบกับราคาทองคำแท่งไทยนะครับ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรด้วยหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเรานะครับ เราจะนำเทคนิคในหนังสือเล่มนี้ ห้า ชนิดนะครับ เป็นเทคนิคพื้นฐานมาวิเคราะห์แนวโน้มและเรียนรู้ไปด้วยกัน ทุกท่านใครมีหนังสือเล่มนี้หยิบขึ้นมาเลยครับไปเลย สำหรับขาทองคำแท่งไทยเนาะเราก็จะต้องมาดูแนวโน้มว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วมันได้เวลาซื้อแล้วหรือยัง มันต้องซื้อตรงไหนบางคนมีเงินเย็นรออยู่ และพร้อมที่จะซื้อทองคำแท่ง ตรงนี้ต้องมาดูเลยว่าจุดซื้อมันอยู่ตรงไหนกันแน่ มันได้เวลาแล้วหรือยัง ข่าวในโลกใบนี้นะครับ มีหลากหลายมากเลย ทั้งข่าวให้ซื้อและข่าวไม่ให้ซื้อ เราจะเชื่อฟังด้านไหนดี เราจะเชื่อด้านไหนดี แล้วเทคนิคของคุณยุทธเนี่ย จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธบอกอะไรกับเรา เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ มาเลย มาดูที่กราฟนะครับ กราฟทองคำแท่งไทย ซึ่งเป็นกราฟ time frame ราย day อันนี้ time frame ราย day รายวัน วันละแท่งครับ เราต้องเขียนบอกไว้เลยครับว่ารายวันวันละแท่ง เพราะว่าเดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะ อาจจะเข้าใจไม่ถูกต้องนะครับ ไปคิดว่าเป็นราย ชั่วโมงขึ้นมาเนี่ย แนวโน้มมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่าน ตรงนี้เป็นเรื่องแรกครับ time frame อะไรเราต้องรู้แนวโน้มเป็นแนวโน้มอะไร นั่นคือเรื่องที่สองที่เราต้องรู้ ณ ตอนนี้เราจะเห็นว่าจากการที่ราคาขึ้นมานะครับ ลูกศรสีแดงครับ หัวคู่ตรงนี้นะครับ ราคาขึ้นมาแล้ว ทำคลื่นลูกที่สามเอาไว้นะครับ จาก Elliott Wave นับได้เป็นคลื่นสามนะครับ ของคลื่นห้าอีกทีนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยนับมาหลายเดือนเต็มทีตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่อ่าสี่เดือนที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จึงเป็นสามของห้าใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นมันก็จะต้องลงสี่ของห้าใหญ่แล้วเดทตัวจบขึ้นห้าของห้าจึงจะครบลูปการขึ้นของทองคำแท่งไทยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ทุกท่านเข้าใจ Elliott Wave คร่าวๆอย่างนี้ครับสามจบไปแล้วกำลังย่อตัวลงสี่ สี่จบหรือยังยังบอกไม่ได้ แล้วถ้าจบสี่เมื่อไหร่จะดีดตัวขึ้นทำห้าแล้วจะจบห้าใหญ่ นี่คือทองคำแท่งไทยแนวโน้มในตอนนี้ เพราะนั้นแนวโน้มจึงเป็น up trend นะครับทั้งราย day ราย week เป็น up trend เป็นแนวโน้มขาขึ้น แน่นอนครับ ไม่ว่าจะราคาไหนท่านซื้อไว้ราคาไหนก็ตามนะครับ อนาคตมันจะต้องสูงเกินกว่า ห้าหมื่นสี่พัน แน่ๆนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรที่อนาคตเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีโอกาสห้าล้มเหลวก็มีครับ แต่ว่านั่นก็เป็นส่วนที่น้อยมาก ซึ่งจะไม่ค่อยนำมาคิดในตลาดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเจ้ามือก็ต้องการกำไรเนาะ ไปกันต่อเลยนะครับ รู้แนวโน้มแล้ว รู้ time frame แล้ว ไปต่อเลยครับว่าแล้วรายละเอียดเป็นอย่างไร ณ ตอนนี้จบสามนะครับ Elliott Wave เนี่ยจบสาม ของห้าใหญ่นะครับ ของห้าใหญ่ของทองคำแท่งไทยนะครับ ตรงนี้เป็นทองคำแท่งไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเขียนมาบอกไว้ด้วย ไม่งั้นสมาชิกก็จะไม่เข้าใจนะครับ ทองแท่ง โอเคนะ เดี๋ยวไปคิดว่าเป็น Gold Spot และยุ่งเลยครับ Gold Spot หลัก สี่หมื่น นี่มันไม่ใช่เรื่องที่มันจะเป็น Gold Spot ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มตรงนี้ จึงเป็นเช่นนี้เลยนะครับ อ่า เมื่อเรารู้แล้ว เราก็มาดูกันต่อครับ หลังจากนั้นราคา เป็นยังไงครับ พักตัวลงนะครับ จากสามเนี่ย ราคาก็จะต้องพักตัวย่อตัวลงเพื่อทำคลื่นสี่ถูกไหม มันเป็นแนวโน้มของการพักตัวเพื่อที่จะดีดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ จบสี่ดีดห้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นสามจบสี่แล้วดีดห้าแบบนี้นะครับ อ่า สมาชิกเข้าใจนะครับ สามจบสี่แล้วดีดห้าแบบนี้ โอเคนะ เมื่อเข้าใจแล้วไปต่อนะครับ ไปต่อนะ เข้าใจขอห้าคนละหนึ่งตัวครับ เข้าใจขอห้าคนละหนึ่งตัวก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไปต่อแล้วสมาชิกจะงงนะครับ นะครับ สามจบสี่ดีดห้า โอเคนะ เมื่อโอเค เราไปต่อเลยนะครับ ขออนุญาตลบนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ครับ สามมาสี่เนี่ย เจ้าสามแล้วพักตัวลงสี่เนี่ย เพื่อขึ้นห้าต่อเนี่ย การพักตัวนั้นมันพักตัวรูปแบบอย่างไร เราไปดูด้วยกันเลย อ่า การพักตัวนั้นพักตัวรูปแบบอย่างไรครับ มันพักตัวรูปแบบอย่างนี้ครับ นั่นคือการย่อตัวลง แล้วดีดตัวขึ้น แล้วย่อตัวลง เห็นไหมครับ ดีดตัวขึ้น ย่อตัวลง แล้วตอนนี้กำลังดีดตัวขึ้นแบบนี้ เห็นภาพไหมครับ อ่า เมื่อเป็นการพักตัวลงแบบนี้ แล้วยังไม่มี New High ที่สูงกว่า สาม สาม อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท เส้นสีแดงด้านบนนะฮะ เส้นสีแดงด้านบนนั้นเป็น สาม เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้า สาม เนี่ย จบไปแล้ว แต่ สี่ ยังไม่จบ เพราะยังไม่มี New High ที่สูงเกินกว่า สาม ตามทฤษฎีของ Dow Theory ในหนังสือเทคนิคเทรดทองบอกว่า สี่ จะเกิดขึ้นต้องมี New High ที่สูงกว่า สาม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะยืนยันการจบ สี่ ก็ต่อเมื่อต้องมี New High ที่สูงกว่า สาม หรืออาจจะมีข้อยกเว้นที่ ห้า ล้มเหลว ตรงนั้นเป็นส่วนน้อยนะครับที่จะเกิดขึ้น อ่า เราไปต่อเลย ในเมื่อยังไม่มี New High สูงเกินกว่า สาม ที่วงไว้นะครับ ตอนนี้ ทองคำแท่งไทยเราเนี่ยราคาสูงสุดในประวัติศาสตร์โลกใบนี้เลยของประเทศไทยก็คือ ห้าหมื่นสี่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาทที่วงไว้เลขสามตรงนั้นเข้าใจนะครับ ไปต่อเลยนะครับ แล้วพักตัวลงตามลูกศรสีแดง เราจะได้อะไรบ้างครับ ตอนนี้เราได้จุดด้านบนมาจุดที่หนึ่ง ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ด บาท เป็นเส้นสีส้มด้านบนนะครับ แล้วจุดที่สอง ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท เป็นเส้นสีส้มด้านบน สองเส้นนะครับ จึงเป็นแนวต้าน ตอนนี้แนวต้านคือเส้นสีส้ม สองเส้นด้านบนนะครับ แล้วแนวรับเกิดขึ้นจากการพักตัวไซด์เวย์นี้อย่างไร แนวรับก็จะอยู่ที่แนวรับแรกครับ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาท ด้านล่างครับ สีเขียวที่โชว์ไว้ แล้วก็จุดที่สอง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท สีเขียวด้านล่างที่โชว์ไว้อีกหนึ่งจุด แล้วจึงได้เส้นสีส้มด้านล่างสองเส้น เส้นสีส้มด้านบนสองเส้น เป็นโซนแนวต้านสองเส้น และโซนแนวรับสองเส้นอย่างที่เห็นเลยนะครับ เข้าใจนะครับ เข้าใจขอห้าคนละสองตัวครับ เส้นสีส้มสองเส้น ด้านบนมาจากไหน เส้นสีส้มสองเส้นด้านล่างมาจากไหน ทุกท่านเข้าใจ ขอห้าคนละสองตัว หลายหัวใจต้องมาแล้ว แชร์ต้องมีแล้วนะครับ อ่า ไปต่อเลย เมื่อเราได้โซนแนวรับโซนแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเขียนตอนหลังนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะนะครับ อธิบายให้จบก่อนนะครับ สมาชิกเข้าใจนะ ทองคำแท่งอย่าใจร้อน อ่า พอเราได้โซนแนวต้านสองเส้นข้างบนนี้นะครับ ก็คือเจ้าโซนนี้นะครับ เป็นแนวต้านเนาะ อ่า ให้เป็นสี สีอะไรดีอะ สี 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 สีน้ำเงิน แล้วแนวรับก็อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ สองเส้นด้านล่างก็จะเป็นโซนแนวรับถูกต้องนะครับ ถูกต้องเนาะ อ่า เมื่อถูกต้องแล้วไปต่อนะครับ เราได้โซนแนวรับโซนแนวต้านเรียบร้อย ราคาก็พักตัวอยู่ในคู่ขนานด้านบนและคู่ขนานด้านล่างซึ่งเป็นโซนแนวรับโซนแนวต้านนี้นะครับ ตอนนี้ราคาพักตัวอยู่ในกรอบนี้นะครับ เห็นภาพไหมครับ พักตัวอยู่ในกรอบนี้นะครับ ให้เป็นสี การพักตัวก็ให้เป็นสีเขียวนะครับ อ่า มันพักตัวอยู่ในกรอบบนล่างตรงนี้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าพักตัวเป็นสีเขียวแบบนี้ อย่างไรต่อล่ะ เราก็ต้องมาดูครับว่า ณ เวลานี้ราคานั้นอยู่ในโซนแนวต้านโซนแนวรับนี้ เพราะฉะนั้นถ้าราคาทะลุไฮด้านบน ทำลายแนวต้านก็จะขึ้นต่อถูกต้องไหมครับ อ่า ถ้าทะลุแนวรับก็จะลงต่อถูกต้องไหมครับ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราจึงรอดูนะครับ ยังไม่ใช่เวลาที่เราจะซื้อนะครับ เป็นเวลาที่เราจะรอดูว่าราคานั้นจะเบรกแนวต้านได้ไหม ถ้าเบรกแนวต้านได้ นะครับ ถ้าเบรกแนวต้านได้นั่นหมายถึงราคาก็จะขึ้นไปเจอไฮด้านบน ซึ่งเป็นเส้นสีแดงแนวต้านด้านบน และถ้าเกิดขึ้นต่อได้ ก็หมายถึงราคาก็จะขึ้นต่อเพื่อที่จะทำขึ้น ห้า นั่นเองนะครับ แปลว่ายืนยัน สี่ จบ ก็จะขึ้นทำห้า แบบนี้นะครับ ถ้าทะลุ ไฮเลขสาม ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เส้นสีแดงนี้ได้เนี่ย ก็ยืนยันว่า สี่ นั้นจบแล้ว แล้วก็จะขึ้นต่อเพื่อไปทำห้าด้านบน ดังนั้นนะตอนนี้ครับ เราจึงรอดูอยู่นะครับ แล้วด้านล่าง ถ้าทะลุโซนแนวรับด้านล่างได้ ก็หมายถึงว่าราคาก็จะ ลงต่อนะครับ เพื่อที่จะไปเจอแนวรับด้านล่าง ซึ่งเป็นเส้นแนวรับเฉียงสีแดง ตรงนั้นนั่นเองนะครับ ถ้าหลุดเส้นแนวรับเฉียงสีแดงได้ก็จะลงต่อ ตรงนี้ก็ต้องมารอดูนะครับ ซึ่งเป้าหมายเนี่ย คุณยุทธให้เป้าหมายการรอซื้อมา สาม เดือนแล้วนะครับ นั่นก็คือเส้นสีเขียวใช่ไหมสมาชิก เส้นสีเขียวอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ป้ายด้านข้างเลย สี่หมื่นแปดพันสามร้อย บาท คือเป้าหมายการซื้อของคุณยุทธนะครับ แต่ยังไม่มานะครับ สาม เดือนผ่านไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำเลขสาม นั่นคือเลขสามทำไว้ที่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ เมษา ยี่สิบสอง เมษา ตอนนี้เดือนอะไร เดือนสิงหา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา สาม เดือนกว่าแล้วนะครับ ยังไม่มานะครับกับเป้าหมาย เพราะมันพักตัวนั่นเอง โอเคนะ มันพักตัวตรงนี้ใครเข้าใจขอห้าคนละสามตัวครับ มันพักตัวอยู่ในสามเหลี่ยมนี้ แล้วยังไม่สามารถ break high หรือ break low ได้สร้างโซนแนวต้านสีส้ม และสร้างโซนแนวรับสีส้มขึ้นมานะครับ สำหรับการเคลื่อนตัวออกด้านข้าง เข้าใจขอห้าคนละสามตัวครับ ไปต่อนะครับ เมื่อเรารู้ตามนี้แล้ว เราจึงต้องรอรออะไรครับ รอซื้อ เมื่อ เมื่อมีการ ทดสอบแนวรับนะครับ ทดสอบแนวรับก็คือโซนสีส้ม หรือสามารถเบรกสีส้มไปได้ก็จะถึงเป้าหมายของเราที่ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย นั่นเอง ดังนั้นณตอนนี้เราจึงรอซื้อที่เท่าไหร่ครับ อ่า เรารอซื้อที่เท่าไหร่บ้าง เรามาเขียนตัวเลขไปด้วยกันเลยครับ ตอนนี้เนี่ยราคาน่ะ ทำสามเหลี่ยมอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ ด้านบน สอง จุดเนี่ย ถ้าเราลากเส้นตรงผ่านไป เราจะได้ว่าราคานั้น สร้างแนวต้านสีดำด้านบนนะครับ แล้วถ้าเราลากเส้นตรงสองเส้นผ่าน จุดโลสองจุดด้านล่างสีเขียวไป เราจะได้ว่า ราคานั้นจะสร้างสามเหลี่ยมสีดำอยู่นะครับ ตอนนี้กรณีที่หนึ่งคือสามเหลี่ยมสีดำ นะครับ แนวราคาทำอะไรอยู่บ้าง เราต้องรู้ก่อนครับว่าราคาทำอะไรอยู่บ้าง หนึ่งคือ ราคาพักตัวในรูปสามเหลี่ยมสีดำนะครับ โดยมีจุดด้านบนสีแดง สอง จุดที่ทำไว้ ไฮ สอง จุดลากผ่านไปได้เส้นสีดำด้านบนครับ โล สอง จุดที่ทำไว้ด้านล่างป้ายสีเขียว นั่นเองในรูปเลยนะครับ ลากเส้นตรงผ่านป้ายสีเขียว สอง จุดไปได้เส้นสีดำแนวรับด้านล่าง เอาสีดำด้านบนกับสีดำด้านล่างมาประกบกันเป็นสามเหลี่ยมเห็นภาพไหมครับ ราคาเคลื่อนตัวอยู่ในสามเหลี่ยมสีดำนี้นี่คือกรณีที่หนึ่ง เนาะอ่านี่คือกรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่สองคืออะไร กรณีที่สองก็คือมันสร้างโซนแนวต้านสีส้มด้านบนสองเส้นนะครับ โซนแนวต้านสีส้มก็จะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย กับ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ตรงนั้นป้ายสีชมพูด้านบนนะครับ เป็นโซนเส้นสีส้มแนวต้านด้านบนนะครับ แล้วก็สร้างโซนแนวรับด้านล่างเป็นเส้นสีส้มคู่ขนานด้านล่างจากราคา ไฮ กับโลป้ายสีเขียวด้านล่างครับ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ กับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ สองจุดสร้างโซนแนวรับสีส้มด้านล่างนี่คือกรณีที่สองนะครับ กรณีที่สามคืออะไรครับ เรารอว่าจะทะลุ นะครับ ไฮ เลขสามครับ สีแดงเส้นสีแดงด้านบนได้ไหม นั่นคือ all time high จะทะลุได้ไหม ถ้าทะลุได้คือเกิดกรณีที่สาม คือขึ้นต่อทำขึ้นห้าจบสี่จบทันทีทำห้านะครับ ถ้าทะลุ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เลขสามได้นะครับ หมายถึงราคาทำ all time high ได้ หมายถึง สี่ ก็จะจบลง สี่ สีแดงจะจบลงและขึ้นต่อเพื่อทำห้านะครับ ให้ follow buy ได้ทันทีเลยนะครับ ถ้าทะลุเมื่อไหร่เนี่ย ไปต่ออีกเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทะลุตรงนี้กรณีที่สาม or follow buy ตามทันทีเลยนะ อย่าลังเลนะครับ ว่ามันราคาสูงไม่ใช่ครับ แปลว่ามันจะไปต่ออีกเยอะนะครับ นั่นคืออนาคตนะครับ อนาคตนะครับ ยังไม่รู้ว่าเกิดเมื่อไหร่เนาะ แล้วก็ถ้ามันสามารถลงมาถึงเลขสี่ อ่า เส้นสีเขียวด้านล่างได้ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่คุณยุทธให้ไว้ เฮียยุทธให้ไว้ว่า สี่หมื่นแปดพันสามร้อย เนี่ยนะครับ เส้นสีเขียวที่ด้านล่างนะครับ ดูป้ายด้านข้างได้เลยนะครับ เราสามารถมองป้ายด้านข้างได้นะครับ นี่คือเป้าหมายการที่เราจะรอซื้ออยู่นะครับ เรารอซื้ออยู่ตรงนี้มาสามเดือนแล้วเข้าใจเนาะ อ่า สมาชิกก็คือ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย นั่นเองนะครับ นี่คือจุดที่เราจะซื้อ แต่ถ้าเกิดมันลงแล้วทำโลที่ต่ำกว่าเส้นสีแดง เส้นสีแดงด้านล่างนะครับ เส้นเฉียงด้านล่าง นั่นหมายถึงราคาจะลงต่อ ซึ่งถ้าราคาจะลงต่อก็หมายถึงว่า เราต้อง stop loss นั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าใครซื้อไว้ที่ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย ในอนาคตถ้ามา ถ้ามาย้ำและเน้นเลยนะครับ ถ้าอนาคตมาเราต้องซื้อแน่ๆอยู่แล้ว เพราะเรารออยู่เข้าใจตรงนี้นะครับ ขอห้าคนละสี่ตัวครับ แล้วถ้าซื้อเสร็จแล้วนะครับ จุดยอมจุด cut จุด stop loss หรือใครจะเรียกว่าอะไรก็ตามนะครับ คือจุดที่เรายอมแพ้นั่นเองเนาะ ก็คือเส้นสีแดงเฉียงด้านล่าง ซึ่งตอนนี้เส้นสีแดงเฉียงด้านล่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เราจะต้อง stop loss ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน โอเคนะ ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนั้นเราเขียนเลย อ่า ทีนี้เราก็มาเขียนกันเลยนะ เข้าใจนะครับ ที่อธิบายมาทั้งหมดเข้าใจนะครับ อ่า เราก็มาเขียนเลยครับ แนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง แนวต้านที่หนึ่งเส้นสีดำ เส้นสีดำ อ่า มันอาจจะมองยาก เราก็เลยให้เส้นสีส้มเส้นที่หนึ่งไปเลยครับ แนวต้านที่หนึ่งเส้นสีส้มเส้นที่หนึ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ แนวต้านเส้นสีส้มเส้นที่สองอยู่ที่เราเห็นเลยครับ ป้ายสีชมพูในรูปเลยนะครับ อ่าตัวยุทธแค่เขียนออกมาให้ดูเฉยๆนะครับ แต่ว่ามาจากป้ายสีชมพูด้านข้างนะครับ เส้นสีส้มเส้นที่สองก็คือ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย เป็นแนวต้านที่สองนะครับ แนวต้านที่สามอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ all time high ครับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ก็ตีซะว่า ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ ปัดเศษขึ้นไปเลย เจ็ด บาทนะครับ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท เป็นแนวต้านที่สาม เพราะถ้ามันทะลุโซนสีส้มได้นะครับ แนวต้านที่สามก็เป็น all time high ไปเลยนะครับ แล้วถ้าสามารถ break all time high ได้นั่นหมายถึงราคาก็จะขึ้นต่อทันทีนะครับ เข้าใจตรงนี้นะครับ break all time high ได้ราคาจะขึ้นต่อทันทีนะครับ ตรงนี้ทุกท่านเข้าใจ เราก็ต้องวงไว้นี่คือ all time high เนาะสำคัญมากนะครับ เบรกได้ขึ้นต่อแบบนี้เลยนะครับ แล้วโซนแนวรับอยู่ตรงไหนครับ พอเราได้โซนแนวต้านเสร็จแล้วนะครับ โซนแนวรับก็จะอยู่ที่นี่เลยครับ แนวรับแรกอยู่ที่เส้นสีส้มด้านล่างครับ เพราะว่าสามเหลี่ยมสีดำเนี่ยมันกะลำบากนะครับ เราก็เลยเอา point จุดโลเป็นเกณฑ์ไปเลยจากทฤษฎีดาวนั่นเองเนาะ ดังนั้นเราก็เลยเอา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นแนวรับแรก จุดสีเขียวป้ายแรกครับ เส้นสีส้มแรกนะครับ สี่หมื่น เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นแนวรับแรกนะครับที่ ห้ามหลุด ถ้าหลุด นั่นหมายถึงมันจะลงต่อเนาะ แล้วก็ไปเจอกับป้ายที่สองครับ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เก้าพันสองร้อยห้าสิบ เป็นแนวรับที่สองก็คือป้ายสีเขียวที่สองนั่นเองนะครับ โอเคนะ อ่า ทีนี้พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเรายังไงต่อ เราก็มาดูต่อว่าแล้วแนวรับที่สามอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ แนวรับที่สามก็จะอยู่ที่ นั่นเลยครับ ที่เลื่อนไปลูกศรเลื่อนไปครับ เห็นภาพไหมครับ แนวรับที่สามก็คือเป้าหมายการซื้อของเรานั่นเองนะครับ เป้าหมายการซื้อของเราอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย นี่คือเป้าการซื้อของเรานะครับ รอมาสามเดือนแล้วนะครับ จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าไม่มาก็ต้องยอมนะ ถ้ามันทะลุ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย นั่นคือเราต้อง follow buy จำได้เนาะ อ่า เรียบร้อยครับ ตรงนี้เราก็เลยรู้ว่าถ้า สี่หมื่นแปดพันสามร้อย มาก็ต้องซื้อนะครับ ซื้อ เสร็จแล้ว stop loss เราอยู่ที่เท่าไหร่ครับ มันก็ถ้ามันหลุดมันจะลงต่อแบบนี้ครับ ถ้ามันหลุดมันจะลงต่อแบบนี้นะครับ สักครู่นะ ถ้ามันหลุด สี่หมื่นแปดพันสามร้อย ราคาก็จะลงต่อแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดราคาลงต่อเนี่ย แน่นอนครับ stop loss เรารออยู่แล้วนะครับ เพราะถ้าเรา follow buy เอ้ย ถ้าเราซื้อ ที่จุดที่เรารอเนี่ย เราก็ต้องมี stop loss นะครับ เอส แอล ให้ไว้เลยนะครับ จำได้ไหมสมาชิกที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ เอส แอล ก็คือ ยอมจุดยอมจุดสละเรือจุดกระโดดออกจาก ออกจากพอร์ตการลงทุนทุกอย่างเลยนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นั่นเอง เราจะยอมนะครับ ถ้าราคามาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้ต้องยอมนะ ถ้าไม่ยอมไม่ได้นะ แปลว่าถ้าเป้านี้มาเนี่ย นั่นหมายถึง หมายถึงอะไรครับ หมายถึงราคามันจะลงต่อครับ เพราะมันหลุดเส้นสีแดงด้านล่างนั่นเองนะครับ เข้าใจตรงนี้ทั้งหมดไหมครับ เข้าใจขอห้าคนละ ห้าตัวครับ เข้าใจขอห้าคนละห้าตัวครับ ถ้าไม่เข้าใจกดศูนย์ เข้าใจขอห้าคนละห้าตัวครับ ไม่เข้าใจกดศูนย์ เรียบร้อยครับ ตรงนี้จึงเป็นแนวโน้มของราคาทองคำแท่งไทยนะครับ ซึ่ง เราคงต้องรอกันต่อไปนะครับ ถ้าสมาชิกท่านใดเข้าใจตรงนี้ สวัสดีครับผู้ คิดถึงนะ อ่า เราก็ต้องรอดูกันต่อไป เพราะอะไรครับ เพราะตรงนี้ให้เขาภาพเก็บไว้ก่อนเลย เขาภาพเก็บไว้ก่อนเลยครับ สมาชิกทุกท่าน อ่าฮะ เพราะว่าถ้าเรารู้เราก็จะมีแนวโน้มของการวางแผนการลงทุนได้นะครับ แล้วเราสามารถวางแผนการลงทุนล่วงหน้าได้นะครับ ทำไมจึงไม่มองว่าขึ้น ทำไมถึงยังไม่มองว่าขึ้น เพราะว่า ราคานั้นอาจจะสร้างรูปแบบขึ้นมาได้ รูปแบบที่สร้างคืออะไรครับ แบบนี้ครับ ผมจะขยับให้ดูครับว่าเป็นรูปแบบอย่างนี้ครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือ นะครับ รูปแบบของการเคลื่อนตัวเนี่ย เราจะได้ว่ารูปแบบที่หนึ่งคืออะไรครับ รูปแบบที่หนึ่งอาจจะเป็นแบบนี้ครับ คือการ ลงมานะครับ ลงมาราคาลงมาแล้วพักตัว แล้ว ลงต่อ เข้าใจใช่ไหมครับ นี่คือรูปแบบที่หนึ่ง เห็นภาพนะครับ ราคาลงมาแล้วพักตัวแล้วลงต่อ คือรูปแบบที่หนึ่งเนาะ อ่า แล้วพักตัวเนี่ย พักตัวรูปสามเหลี่ยมสีดำไง เห็นภาพไหมนี่คือกรณีที่หนึ่งนะครับ ส่วนกรณีที่สองคืออะไรครับ กรณีที่สองก็คือ การ ราคาขึ้นมาทำสามใช่ไหมขึ้นมาทำสามเนาะ แบบนี้นะครับ ขึ้นมาทำสามแล้วพักตัวรูปสามเหลี่ยม แล้วขึ้นต่อทันที นี่คือกรณีที่สองนะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องรอดูว่าไอ้เจ้าการที่ราคาทำสามเสร็จแล้วเนี่ย การพักตัวทำสี่นั้น พักตัวแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองเข้าใจนะครับ พักตัวแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วมันจะเป็นแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองล่ะ อ่าสมาชิกคิดว่าเป็นแบบไหนครับไหนลองพิมพ์ลงมาหน่อยครับ สนับสนุนการพักตัวเป็นแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองครับจากการที่ทำสามไปแล้วแบบนี้นะครับ สี่จบแล้วหรือยังอ่าก็ต้องมาดูกันนะครับสี่จบแล้วหรือยังก็ต้องรอกันไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากสมาชิกต้องระมัดระวังนะครับบางท่านเนี่ยคิดว่ามันเป็นแบบที่สาม นะไอ้เป็นแบบที่สองเป็นการพักตัวแบบที่สองคือขึ้นมาทำสามแล้วทำสามเหลี่ยมแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังจะจบสามเหลี่ยมแล้วขึ้นต่อ ใช่ไหมครับ คือแบบที่สองที่คุณนกฮูกพิมพ์มานะครับ คือแบบที่สองนะครับ แต่อย่าลืมว่ามันเกิดกรณี มันเกิดกรณีแบบที่หนึ่งได้เช่นกันนะครับ กรณีแบบที่หนึ่งก็คือการที่ราคาขึ้นมาแล้วเกิดการพักตัวสามเหลี่ยมตรงนี้ เห็นภาพไหมแล้วลงต่อ อันนี้คือสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นกรณีที่หนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่ากรณีที่หนึ่งเนี่ยคือการที่ราคาเนี่ยดันตัวขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วพักตัวใช่ไหมครับ แล้วพักตัวลง แล้วมันมีหลายแล้วเหลือเกินนะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือการดันตัวขึ้นมาแบบนี้ แล้วพักตัวลงใช่ไหมครับ การพักตัวลงนั้นก็พักตัวแบบที่บอกไว้เลยนะครับ เห็นภาพนะครับ แล้วดูรูปจริงประกอบนะ ดูรูปจริงประกอบด้วยนะ เห็นไหมครับ จากไฮที่เลขสามนะครับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม มาป้ายสีชมพูที่เลขสามนะครับ มันพักตัวลงมา สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสี่ จุดแรกนั่นน่ะ มันอาจจะเป็นการทิ้งตัวลงมานะครับ ทิ้งตัวลงมาทำ A เนาะ แล้วกำลังพักตัวสามเหลี่ยมสีดำ แล้วจบ B แล้วลงต่อเป็นกรณีที่หนึ่งก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับ เข้าใจความหมายผมเนาะ อ่า หรือจะเป็นกรณีที่สองครับ การดีดตัวขึ้นมานั้นทำสามเหลี่ยมสีดำแล้วน่าจะเกิดการกำลังจะเบรกเอาขึ้นต่อด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงยังไม่สามารถที่จะฟันธงได้เลยนะครับ ว่าเป็นการทำคลื่นสี่กรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองนะครับ การทำคลื่นสี่นั้นเป็นกรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองตรงนี้สมาชิกต้องต้องรอดูกันนะครับว่าว่ามันจบอย่างไร มันจะเป็นอย่างไรนะครับสำคัญนะครับ ตรงนี้สำคัญและสำคัญมากด้วยนะครับ ดังนั้นสมาชิกทุกท่านขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับว่าว่ามันจะเป็นเช่นไรกันแน่เนาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอดู แล้วก็ต้องเตรียมพอร์ตวางแผนการลงทุนให้ดีเนาะครับ วางแผนการลงทุนให้ดีว่าการลงทุนนั้นจะเป็นเช่นไร ถ้าเป็นกรณีที่หนึ่งเติมเพิ่มอีกนิดนึงครับ ว่าถ้าจบปุ๊บมันก็จะดีดตัวขึ้นเพื่อทำห้าแบบนี้นะครับ นี่คือกรณีที่หนึ่งเนาะเข้าใจนะครับผู้ผมยังไม่ทิ้งกรณีที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูว่ากรณีที่หนึ่งจะมีไหมจะมีจริงไหม <laughs> เพราะตอนนี้เนี่ยมันดันราคากันเหลือเกินนะครับ มันดันราคากันเหลือเกิน เราก็เลยต้องรอดูว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้าการดันราคาแบบนี้เนี่ยข่าวดันราคาชัดเจนมากนะครับ มันจะชัดเจนขนาดนั้นเชียวเหรอนะครับ บางทีก็ต้องมีมารซาตานถามมาเหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นเช่นนั้นจริงเหรอ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านครอปภาพเก็บไว้ดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันแน่นะครับ เป็นอย่างไรกันแน่เนาะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในครั้งนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับติดตาม ข่าวติดตามราคาติดตามทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ซึ่งจะทำให้ทุกท่านนั้น สามารถที่จะ เรียนรู้ไปด้วยกันได้นะครับ โอเคครับทุกท่าน วันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับ วางแผนการลงทุนกันดีๆนะครับ ผมเฮียยุทธ The Search เทรดทองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ